สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
มาหาเห็ดกับน้องใต้มาดนเติบพี่น้องหาก็เห็นเห็ดได้สองท่อ ได้ล้มแล้วใต้ดึงเอาเลย
คือบ่มีมีดนะ
ดึงรถ เดี๋ยว พี่น้องเห็ด เพิ่นไปหากับ
สามสี่ดอก
เพิ่นไปหากับน้องต้อยเพิ่นได้บักหลายพี่น้อง สะอึ่งก็เลยพาเพิ่นลงมาหาบ่อนนั้นเคยเอาแต่ละปีพี่น้อง เคยเห็นซ้ำนี้
เขี่ยหางที่ ความโป่ง
เห็นอยู่บ่พมปงบ่
นี่จะเอาบ่ เออ หามือค่ะ หมูมันมี
หาว่าอีเด้อพี่น้อง หาหมู่มัน ตอนนี้มาฮ้อนเฮือเลยพี่น้อง ไปเลาะกับน้องใต้หาบ่ได้ได้เฮ็ดสองสามดอก แต่ว่าเฮาก็ มากินเฮ็ดอัน สะต้อยหากับน้องใต้แล้วพี่น้อง นี่ก็คือเฮ็ดตัวเปื่อยมัน เฮาก็ได้เลือกได้คัดเอา เฮ็ดดอกดีมันก็ได้กระซ้ำหนึ่งพี่น้อง จะเป็นจะได้ปีนี้พี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดยาก บ่อนออกบ่อนบ่ออก
บอนเคยเอาแล้วมันบ่ออก
ไปหา ไปหาเท่าใดบ่อนเท่าใดแห้งก็บ่เห็น อันนี้เราเฮ็ดหูลิงนะพี่น้อง
สูงลีนะเต็มเลย
คือหูลิง เฮ็ดหูลิง เฮ็ดหูลิง สต้อยเพิ่นก็เลือกเฮ็ดอยู่ แต่ดีน้องใต้
ไปดีพี่น้องมาแต่หาเฮ็ด กำลังซ่อมตีนเฮ็ดเลย
ก็สิแกงกินแรงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ดอกจุ่มๆดอก
ดอกจูมก็ได้หมดละลายยี่ลุ่มพวก
พอเลือกก่อนแล้ว
นี่ลองซื้อมา
ไปไปล้างให้น้องก่อนนี่ เปิดน้ำล้างเห็ด เปิดน้ำสร้างใส่พี่น้อง
ดอกจอกดอกจูมมัน นี่หาเฮ็ด
นี่พี่น้อง
บ้าบะ
มาเจอ ได้สำนี้แหละพี่น้องปีนี้ได้เฮ็ดหลาย
เอาป้า
นั่นคือเห็ดพุงเลน พอละเดี๋ยวล้างอีกน้ำนะ นี่ก็ลำเตรียมล้างพี่น้อง ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็สิไปแกง ขออนุญาตไปล้างก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งตัดแล้ว แกงใส่หน่อไม้พี่น้อง
แกงเส้นไม้กระเซน
นี่ก็แกงเห็ดปวกแล้วเด้อพี่น้อง สามถ้วยบ้ากง่ายพี่น้องเอ้ยยังอยู่ในหม้ออีก แต่ตอนแกงไม่ได้ถ่ายพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้องมาได้อจ้ากินข้าวแรกแกงเห็ดปวกเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เข้า
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ครอบครัวเนาะพี่น้องเด้อ
กินข้าว รวมกัน
สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวมันนี่ แกงเห็ดสาวต้อยกับ
เก่ง ตัว
น้องใต้ไปหาฟ้าใสไปหาพี่น้องบุป่าบุดงไปหา
ในเฮ็ดหมู่หนึ่งพอดีแกง
อืมพี่แกงสี่ถ้วยบักไง
เป็นครอบครัว พร้อมหน้าเลย
พอโควิดใส่พอโควิด
ไปการหอย
เออ
อืม อยู่ข้างหลังเข้าที
ทางหลังเขาทุกที
ข้าวที่เพิ่มมาเพิ่ม
แกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้กระแสพี่น้อง
แป๊บเลย ลาบชิ้นมาเปลี่ยนกับเอา
อืมครับ <laughs>
เอาแล้วไป
อืม มักชีน น่ะเกดก็เอาเหรอ
เกตหามาแต่หาใส่คนนี้เลยพี่น้องเข้าไปเอาเพื่อน ไปอยู่เฮือนหญ้าเพื่อน
อืม แซ่บ
แล้วพี่น้อง
แกงก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน
ข้าวฮ้อนดีก็ตัวฮ้อน
ปลาเย็น
เออไอ้ เออไอ้ เออแบบนี้
นั่งน้ำมะเท่า
มันเข้าหลาน
นั่นเหรอ เนาะเอาตัวนี้บ่ เอายุบเอาตัวมันทำไม
อืม ข้างหลังวะ
ฮะ
เบิ้ลแล้วเขามาในกว่า
ยำนะ
บอกข้าวของเราเนี่ย เลย
ตามสบาย
มองข้าวหม้อเรียกเป็นไม่เป็นนี้ครับ เนาะ
อืมตัด
เป็นเลย
หมดตัด
มองมาได้
มองไอ้เพ่บะ
อืม
มันคือลำพล
เออ
เออครับ เอาลูก อืมเห็นไหม
แบบเขาหุงใส่หม้อแกงนั่นแหละ
มันตัดก่อน
หมดตัดเลยแหละ
มันมาลงเหรอ เอาเล็กมันเอาเขาเอาเกียร์ค้ำไว้มันบ่ตัดเลยแล้ว
มันจะเบิ่งเอามันทุกหรือมอดเนาะ
อืมน่าจะหมดกลางหูกัน อืม
เอ๊ะ
อืม ไม่ใช่ไหม
ดุนมไหม
อืม
เอาตัวเป็ดไปเอาตัวเป็ดไป ให้ตัวเป็ดฮะ ตัวเป็ดมาเบิ่งเนาะ
อืม
เออมองเลยจ้ะ มัน
อืม
นี่
อืม อืม
กินหม้อข้าวเลย
ตอนมันยังดิ้นนะ
นักข้างนอกตามตาเขาเลย
อืม กินข้าวนี่นะ กินแบบอ่ะ แม่มันเลย
ขึ้นมาค่ะ อืมพอดทางนั้น
คือพอ
สี่เต็มเลย
หิวข้าว ข้าวจะกิน
เขาขายโลหนึ่งเท่าไหร่เลยหอย
ฮะ
หอย เชอรี่ป่ะ
โลสิบสอง หอยเชอรี่
สองพัน
หอยเชอรี่มัน เขาเขาบอกซื้อที่หอยปีถ้าหอยโป๊ะกับหอย หอมเขาจะซื้อ
เขาชื่อจะจะแค่นะ
หอยนี่เนาะประตานฮะ
หอยหอม
มันจะมีกินหรือว่าหอยหอมเนาะมันปูหรือว่า
อืม มันผา ผาสง่า จะกลายเป็นคนขา
ตามมาขึ้นมา
เกิดปีนี้
ก็ที่อื่นได้กินยังเซฟเนาะ มันไม่เผ็ด
หอยหอมมันได้
อืม
เฮ็ดแบบเฮ็ดอยู่ไทยเห็นบ่ ผัดแบบนั้นน่ะ
พัดบะ
อืมผัด
จะบุพัดต้มจ้ำแจ่วผมเป็นกิน
มันค้าง <coughs> มันค้างไว้เฮิงแล้วก็ผัด
ไม่ใช่ ต้มไม่ใช่
มาคนแบบมาก
อืมกินแล้วอืม
ไปแล้วบ้าง เอาจุด ที่ ไม่ได้แบบ
ยังได้เป็ดอยู่บ่
คือสุดเพชรแบบ
เออ
มา คอแน่เป็ดนะ
ให้น้องลินนะเด้อ
มาคอแน่
ให้น้องไว้
มาคอแน่
เออคือไปลูกไปคือไปถูกกัดมันขาดฮะ
เป็ดมัน ที่มีหลายตัวฟ้า
มีสองโต๊ะ
ห้า
ไปไปพาคือพังไป
เอาน้องกินได้ เอาน้องกินได้ละ เย็นกันเดินบ้านกันเดินเด้อ
เออเยอะเหรอบ่ให้
กินข้าวน้ำแม่ไหม
ตี
อ่า
โอ้
เศร้าหน้า
ตีลูกชาวนา
หัว
ทำนี่กับพ่อหาม
นี่เก็บอยู่นี่เก็บอยู่นี่
ดังติดอีก
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดด้วยจ้า
แล้วก็น้องเต้ยขมวนด้วยจ้า
ช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า
ไปดี ไปไปพี่แหละไปเลยฝุ่นไปพี่ไหม
ไป
ไปพี่ อ่ะไปไป
บายเนี่ย
ไปเนี่ย ไป พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ พูดเลย อืมตอนนั้นพูด อืมมันเก่งเอ้ย